โอเค นี่ อุ้ย เป็นอะไรกับอิโนสุเกะเนี่ยอะ สวัสดีครับพบกับผม TOPTATOO กับรายการพี่หมีพูดได้ครับ วันนี้ผมจะมาทำการแกะกล่อง figure กันครับ ซึ่งกำลังเป็นกระแสมาแรงอยู่ในตอนนี้เลย กับภาพยนตร์เรื่องคิมิซโนะไยบะนะครับ Mugen Train นะครับผม
俺の責務を全うする。
ผมก็เลยจะมาแกะกล่อง figure ที่มาจากภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมแต่ เห็นไหมครับผมเป็นงาน WCF นะครับผมก็มีมาครบเลยนอกจากทันจิโร่นะครับเนซึโกะเซเนสึอิโนสุเกะแล้วก็เรียวเรนโกคุนะฮะผมจะไล่ไปตามตัวอักษรเลยนะ เพราะว่ามันมีเขียนอยู่ A ถึง E นะฮะเรามาแกะดูกันเลยครับ โอเคนะครับ มาเริ่มจากตัวแรกก่อนเลยก็คือเป็นตัวของทันจิโร่คาโมโดะนะฮะนี่นะครับล็อกของดีมทอยนะครับผมมาแกะกันดูเลย งาน WCF รู้สึกผมจะซื้อไปแล้วชุดหนึ่งนะ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นชุดนั่งทำความเคารพของเสาหลักต่างๆนะครับ ตึงอยู่ในนี้นะครับผมเห็นไหมฮะ เป็นตัวมาให้เลยไม่ต้องมาประกอบเอาเองนะฮะ แค่เอามาตั้งกระถางเฉยๆอุปกรณ์ที่เขาให้มานะฮะก็จะเป็น ฐานนะครับ WCF สีดำๆนะฮะพ่อหนุ่มทันจิโร่ของเรานะฮะกำลังแบก ลังไม้ที่มีตัวน้อง เนสโกะอยู่ด้านหลังนะฮะ ให้ดู โอเคมาเดี๋ยวผมประกอบให้ดูเลยนะก็เอานี่นะครับผมเสาค้ำนะครับอะคริลิก ใส่ลงไปก่อน เอามาวางกับฐานนะฮะ เป็นอันเสร็จพิธีกับทันจิโร่ มาครับตัวต่อไปนะครับผมจะเป็นใครไม่ได้นอกจากน้องเนซึโกะนะฮะในชุดสีชมพูน่ารักสดใสนะครับผม ใครไปดูภาคหนังมาแล้วบ้างเป็นไงสนุกไหม ผมนี่น้ำตาไหลน้ำตาซึมเลยนะ ชอบมาก นี่นะครับ น้องอยู่ด้านในนะฮะ ในส่วนของฐานเถินแล้วก็เสาอะคริลิกนี่ผมคงไม่ต้องโชว์ซ้ำนะเดี๋ยวผมจะโชว์ที่เป็นตัวเลยแล้วกัน นี่เห็นนะฮะ น่ารักนะหน้าขาวๆเลยแล้วก็ผมก็สวยงามนะมีแบบ layer เยอะแยะไปหมดเลยนะ สวยสวยๆดูดิให้ดูใกล้ๆ เห็นไหม หน้าตาก็จะแตกต่างกับของQ Posket นะถึงแม้จะตัวไล่ๆกันเดี๋ยวผมไปหยิบของ Q Posket ให้ดูนี่นะฮะก็แล้วแต่คนชอบนะว่าชอบเวอร์ชันไหนอันนี้เวอร์ชัน Q Posket นะฮะ ตัวก็จะสูงกว่าแล้วก็ดูหัวใหญ่กว่า ตัวอันนี้เวอร์ชันของ WCF ตัวก็จะเล็กๆกว่านะฮะหลายๆคนชอบเลยแต่ผมเก็บ2ตัวเลย เพราะว่าคลั่งมากสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้นะเสานี่ค้ำไว้เฉยๆไม่ต้องไปยัดอะไรลึกละมากมาย นี่นะครับ สวยงามไหม มาครับตัว C แล้วของชุดนี้ก็จะเป็นเซเนสึนะครับปราณสายฟ้าของเรานั่นเอง เรียบร้อย นี่นะฮะ ตัวของเซเนสึนะฮะ น่ารักนะ ตาดูมีความกังวลนะเศร้าๆสร้อยๆอยู่ในชุดคลุมสีเหลือง แล้วก็กำลังทำท่า จะจับดาบนะ บิดด้ามดาบนิดหนึ่งมันค่อนข้างจะงอ กำลังจะทำท่าจับด้ามดาบผมก็สวยงามเหมือนเดิมนะฮะ เป็นชั้นๆ layer ประมาณนี้ เรียบร้อยนะครับกับเซเนสึ
手を伸ばし抱き留めた激しい光の玉輝いて消えてった未来のために。
มาครับตัวนี้ก็มีตัวหนึ่งที่ขี้โวยวายไม่แพ้เซเนสึเลยแต่อันนี้จะเป็น อารมณ์โวยวายหงุดหงิดหงุดหงิดตลอดเวลากับอิโนสุเกะนะครับเจ้าหมูป่าบุกทะลวงของเรานั่นเองผมชอบตัวนี้นะเห็นไหมเพราะว่าสังเกตดูว่าผมมีหน้ากากอยู่ด้านหลังด้วย หน้ากากหัวหมูป่า ของผมหุ่นอาจจะไม่เหมือนเซนิสึนะเพราะผมเน้นหมูจริงๆหมูอ้วน <laughs> นี่นะครับแสดง นี่นะฮะนี่ทำท่าเท้าสเอลแล้วก็จับดาบอยู่ เท่ๆคูลๆนะฮะ โอ้ยจมูกนี่แหลมมากอ่ะ ดูดีไหม นี่ด้านหลัง ในงานคิวพอดเก็ตนี่ผมทำหัวหมูป่าคอหักไปแล้วนะ งานแพงด้วย แอบเสียดายอยู่แต่ไม่เป็นไร นักรบที่ดี ต้องมีรอยบาดแผลใช่ไหม <laughs> โอเคนี่ อุ้ย <laughs> เป็นอะไรกับอิโนสุเกะเนี่ยอะ ไม่เอาไม่เอาไม่เลอะไม่เปื้อนไม่เป็นรอยนะ โอเคก็ประมาณนี้ เห็นไหมฮะ
手を伸ばし抱き留めた激しい光の玉輝いて消えてった未来のために。
ตัวสุดท้ายนะครับพี่ใหญ่ใจดีของใครหลายๆคนกับเรนโกคุนะปลานเพลิงใช่ไหมเท่นะตัวนี้ค่อนข้างจะเท่เลยแล้วผมว่าก็ใครหลายๆคนที่แบบผู้ชายก็น่าจะชอบตัวนี้กันเยอะ มาอยู่ในนี้นะฮะ นี่นะงานดีงานเด่นเลยทีเดียว สวยงามเลย เห็นไหม ทรงผมนี่เป็นเอกลักษณ์ของพี่แกมากเลยนะแล้วก็ตรงส่วนของผ้าคลุม เห็นไหม ปลายเพลิงนะ รู้สึกว่าจะสูงกว่าคนอื่นนะนิดนึง จริงๆเขาน่าจะทำท่าแบบในการ์ตูนนะแบบที่แบบยืนแล้วก็แบบ เอาดาบจิ้มพื้นอะไรประมาณเนี้ยใช่ไหม นี่ ได้แล้วมาละประมาณนี้นะครับกับเรนโกคุนะ
手を伸ばし抱き留めた激しい光の玉、輝いて消えてった未来のために。
ไม่รู้ว่ามันสูงกว่าตัวอื่นหรือเปล่าเดี๋ยวลองเอาเทียบกับทันจิโร่ดู สูงพอๆกันไหม ผมรู้สึกว่าเรนโกคุสูงกว่านิดนึงนะ นิดนึงก็พี่ใหญ่อะนะ โอเคก็จบกันไปแล้วกับการแกะกล่องให้ดูทั้ง5ตัวของคิเมซุโนะยาอิบะภาครถไฟนะครับผมก็ใครที่สนใจอยากจะไปซื้อตามก็หาซื้อได้ตามช็อปต่างๆนะครับจะดรีมทอยก็ได้หรือว่าจะเป็นทางแบบออนไลน์หรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะฮะแต่รู้สึกว่าตอนนี้ดรีมทอยจะ หมดไปแล้วนะฮะก็ตามความสามารถไปหาเอาเองแล้วกันฮะผมได้มาแล้วผมก็สบายใจแล้ว <laughs> โอเคสำหรับคลิปหน้าผมจะมาแกะกล่องตัว figure ตัวอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับผมยังไงผมก็จะทำการซื้อ figure แต่ละตัวแล้วก็มาทำการแกะให้ดูถึงแม้จะไม่รีวิวอะไรมากนะฮะแต่จะเป็นการแกะกล่องให้ดูเป็นหลักแล้วกันนะครับยังไงเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเย้